อ่าน้องๆมาดูกันเรื่องนี้ครับสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของปริมาณสารสัมพัทธ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเคมีคำนวณนะครับ น้องครับ ปริมาณสารสัมพัทธ์เรื่องแรกเนี่ยพี่ก็อยากจะสอนเรื่องของมวลอะตอมนะครับ มวลอะตอมคืออะไรนะครับ มวลอะตอมก็คือมวลที่เกิดจากการเปรียบเทียบขึ้นนะครับ อันนี้ไม่ใช่มวลจริงนะครับ มวลอะตอมที่เราเห็นกันในตารางธาตุเนี่ยเกิดจากการเปรียบเทียบนะครับ คือเขาอยากจะได้ตัวเลขที่มันง่ายๆ เวลาเขาเอาไปคำนวณนะครับ ก็เลยคิดวิธีเปรียบเทียบมานะครับ น้องครับ ท่านเกิดว่าน้องอยากจะหามวลอะตอมนะครับ อันนี้ง่ายๆ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะหามวลอะตอมนะของแต่ละธาตุนะครับ น้องเอา มวล ของธาตุ นั้นๆนะครับ มวลของธาตุนั้นๆน่ะหนึ่งอะตอมนะครับ หนึ่งอะตอม อันนี้นะครับมวลของธาตุหนึ่งอะตอมเนี่ยหน่วยจะเป็น กรัมนะครับ หน่วยจะเป็นกรัม หารด้วยนะครับ หารด้วย หนึ่งจุดหกหก คูณ สิบกำลังลบ ยี่สิบสี่ นะครับ เนี่ยหากันง่ายๆแบบนี้ครับน้องครับ เดี๋ยวน้องลองไปหามวลอะตอมสักหนึ่งข้อนะครับ อ่าน้องครับมาดูข้อนี้ครับน้องครับเขาบอกว่าธาตุ A หนึ่งอะตอมมีมวลเท่ากับ หกจุดหกสี่ คูณ สิบกำลังลบ ยี่สิบสี่ นะครับ อันนี้ธาตุ A หนึ่งอะตอมนะ มีมวลเท่านี้ครับ หกจุดหกสี่ คูณ สิบกำลังลบ ยี่สิบสี่ อยากถามว่ามวลอะตอมธาตุ A นะครับ มวลอะตอมธาตุ A จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ อ่ะน้องครับอยากหามวลอะตอมธาตุ A นี่หาจากสูตรอะไรครับ ก็หาจากสูตรมวลอะตอมธาตุ A จะเท่ากับมวล ของธาตุ A อะไรครับน้องครับอ่าหนึ่งอะตอม นะครับเนี่ยใช้มวลหนึ่งอะตอมของธาตุ A นะครับ อันนี้หน่วยเป็นอะไรนะอ่าเป็นกรัมนะครับ หารด้วย หนึ่งจุดหกหก คูณ สิบกำลังลบ ยี่สิบสี่ นะครับ อย่างนี้น้องแทนค่าอย่างง่ายเลยครับน้องครับ แทนค่าไปนะ มวลหนึ่งอะตอมของธาตุ A ครับเท่าไหร่ครับเนี่ย หกจุดหกสี่ คูณ สิบกำลังลบ อ่ายี่สิบสี่ นะครับ หารด้วย หนึ่งจุดหกหก นะครับ คูณ สิบกำลังลบ ยี่สิบสี่ นะครับ อย่างนี้ สิบกำลังลบ ยี่สิบสี่ ตัด สิบกำลังลบ ยี่สิบสี่ อันนี้หายนะครับ หนึ่งจุดหกหก ขอโทษครับ หนึ่งจุดหกหก หารด้วย หกจุดหกสี่ อันนี้หารกันได้เท่าไหร่ครับน้องครับ อันนี้มันจะหารได้ สี่ นะครับ หารได้ สี่ นะครับ อ่า สรุปตอบเลยครับน้องครับ มวลอะตอมธาตุ A เท่าไหร่เอ่ย มวลอะตอมธาตุ A เท่าไหร่ครับ ก็ตอบเท่ากับ สี่ นะครับ น้องครับ ไอ้มวลอะตอมเนี่ย ปกติเนี่ย น้องจะเวลาตอบนะครับ น้องไม่ใส่หน่วยก็ได้นะ ไม่ใส่หน่วยก็ได้ หรือถ้าเกิดว่าอยากจะอยากจะใส่หน่วยนะครับ ก็อาจจะใส่เป็น เอ เอ็ม ยู นะครับ เอ เอ็ม ยู Atomic Mass Unit นะครับ ปกติก็ไม่ต้องก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ ไม่ต้องไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ น้องครับข้อนี้เขาบอกว่าธาตุ X สองอะตอมครับ ไอ้ธาตุ X สองอะตอมเนี่ยมันจะมีมวลเท่ากับ สามสิบหกจุดห้าสอง คูณสิบกำลังลบยี่สิบสี่ถามว่าถ้าธาตุ X ครับธาตุ X เนี่ยมันจะมีมวลอะตอมเท่ากับเท่าไหร่ข้อนี้อยากจะถามหามวลอะตอมธาตุ X นะครับ น้องครับปกติเราหามวลอะตอมเนี่ย นะครับ เราใช้สูตรอะไรนะมวลอะตอมมันจะเท่ากับ อะไรนะครับอ่ามวลธาตุ หนึ่งอะตอมนะครับ หารด้วยเท่าไหร่นะ หารด้วย หนึ่งจุดหกหก คูณสิบกำลังลบอ่ายี่สิบสี่ นะครับ แต่ข้อนี้เขาบอกมากี่อะตอมครับเนี่ยบอกมาสองอะตอมนะครับน้องหามวลธาตุ X หนึ่งอะตอมได้ไหมครับ หาได้ไหม ก็หาได้นะครับง่ายๆเลยนะครับอยากจะหามวลของธาตุ X หนึ่งอะตอมน้องมาเทียบบัญญัติไตรยางศ์ครับง่ายๆนะครับก็ธาตุ X เนี่ย กี่อะตอมอ่ะอ่าสองอะตอม สองอะตอมมีมวลเท่าไหร่ครับน้องครับมันจะมีมวลเท่าไหร่เอ่ย สามสิบหกจุดห้าสอง คูณสิบกำลังลบอ่ายี่สิบสี่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าธาตุ X นะครับธาตุ X ที่เราใช้เราใช้กี่อะตอมนะเอออะตอมเดียวนะครับถ้าธาตุ X หนึ่งอะตอม จะมีมวลเท่าไหร่ครับเนี่ยก็เอา สามสิบหกจุดห้าสอง คูณสิบกำลังลบอ่ายี่สิบสี่นะครับ เนี่ยอ่าเอาสองย้ายข้ามฟากไปหารนะครับมันจะได้มาเท่าไหร่ครับน้องครับอันนี้ได้มาเท่าไหร่เอ่ย ได้มาเท่ากับ สิบแปดจุดเท่าไหร่ครับเนี่ยอ่าจุด สองหกคูณสิบกำลังลบอ่ายี่สิบสี่นะครับ อ่ะน้องก็เอาตัวนี้ไปแทนข้างบนนะครับอันนี้เนี่ยธาตุ X มวลธาตุ X หนึ่งอะตอมนะครับลองเอาไปแทนดูนะครับมันจะได้ออกมาเท่าไหร่ครับน้องครับ สิบแปดจุดสองหกคูณสิบกำลังลบอ่ายี่สิบสี่ หารด้วย หนึ่งจุดหกหก คูณสิบกำลังลบยี่สิบสี่ เอาสิบกำลังลบยี่สิบสี่ตัดนี่ครับอ่าตัดกันอ่ะเอา สิบแปดจุดสองหกอ่ะหารด้วย หนึ่งจุดหกหกหก ครับอันนี้หารได้เท่าไหร่ครับน้องครับ สรุปมาตอบเท่าไหร่เอ่ย ตอบเท่ากับเท่าไหร่ครับเนี่ย น้องครับโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าธาตุ X มีมวลอะตอมนะเนี่ยธาตุ X ธาตุ X เนี่ยมวลอะตอมเท่ากับเท่าไหร่ครับ ห้าสิบ นะห้าสิบเขาถามว่า และถ้าเกิดว่าธาตุเนี้ยหนึ่งอะตอมมันมีปริมาตรเท่ากับสองคูณสิบกำลังลบยี่สิบสามจงหาความหนาแน่นของธาตุ X ครับหาความหาความแน่นของธาตุ X หน่วยจะต้องเป็นอะไรนะกรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ น้องครับข้อนี้ก่อนจะไปหาความหนาแน่นนะครับตอนที่หนึ่ง พี่ขอให้น้องไปหา มวล ธาตุ X นะครับมวลของธาตุ X เนี่ยหนึ่งอะตอมมาก่อน นะไปหามวลจริงๆของมันมาก่อนนะครับ ก็หาไม่ยากครับน้องครับอยากจะหามวลหนึ่งอะตอมของธาตุ X นี่หายังไงนะ ก็ใช้สูตรเนี่ยครับมวลอะตอม เท่ากับอะไรนะอ่ามวล ของธาตุหนึ่งอะตอมนะครับ หารด้วยอ่า หนึ่งจุดหกหก คูณสิบกำลังลบ อ่ายี่สิบสี่นะครับมวลอะตอมธาตุ X นี่เท่าไหร่ครับน้องครับมวลอะตอมธาตุ X นี่เท่าไหร่เอ่ย เนี่ยมวลอะตอมธาตุ X นี่เท่าไหร่ครับ ห้าสิบ ใช่ไหมอ่า ก็หามานะครับมวลของธาตุ X หนึ่งอะตอมจะเท่ากับเท่าไหร่ ก็ทำยังไงเลยครับน้องครับไม่ยากครับข้อนี้ทำไงครับเนี่ย ก็ย้ายนี่จากหารย้ายข้ามฟากมาเป็นคูณนะครับสุดท้ายได้มวลธาตุ X หนึ่งอะตอมได้มาเท่าไหร่ครับน้องครับเอานี่ย้ายข้ามฟากมาคูณนี่ จะได้มาเท่าไหร่ครับมวลอะตอมธาตุ X อ่ามวลธาตุ X หนึ่งอะตอมครับขอโทษอ่ะมวลหนึ่งอะตอมมันได้เท่าไหร่ครับ เอา หนึ่งจุดหกหก คูณสิบกำลังลบยี่สิบสี่ไปคูณห้าสิบเนี่ย ได้มาเท่ากับ เท่าไหร่เอ่ยแปดจุด อ่า แปดจุด สาม คูณสิบกำลังลบอ่ายี่สิบสามนะครับ ต่อไปครับน้องครับต่อไปน้องก็ไปหาความหนาแน่นนะครับอ่ะตอนที่สองครับตอนที่สอง ไปหาความหนาแน่นนะ หาความหนาแน่นพี่ขอใช้ตัว D แล้วกันนะครับหาความหนาแน่น นะครับปกติเราใช้ตัวนี้เนาะ density นะครับความหนาแน่น อ่ะอยากหา density ก็เอาอะไรครับอยากหาความหนาแน่นอะเอามวลหารด้วยปริมาตรนะครับเราหามวลจริงๆมันมาได้ละ มวลจริงๆมันมีค่าเท่าไหร่ครับ แปดจุดสาม คูณสิบกำลังลบอ่ายี่สิบสามหารด้วยปริมาตรมันเท่าไหร่ครับสองคูณสิบกำลังลบอ่ายี่สิบสาม อย่างนี้ได้ความหนาแน่นออกมาเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยอันนี้สิบกำลังลบยี่สิบสามอันนี้สิบกำลังลบอ่ายี่สิบสามตัดกันนะครับสองหาร แปดจุดสาม ได้ความหนาแน่นออกมาเท่าไหร่ครับ มันจะได้ออกมาเท่ากับ สี่จุดหนึ่งห้า กรัมต่ออ่าลูกบาศก์เซนติเมตร